สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันกับเครื่องเสียงมือสองนะครับ มาแอปอัปเดตเครื่องเสียงมือสองในร้านกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็น power amp สี่เครื่องนะครับ เป็น power amp สี่เครื่องก็จะมีตอนนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ที่ถ่ายไปในคลิปก่อนนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา หกพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นไส้ในมือสองนะ แล้วก็เป็นกล่องใหม่มือหนึ่งเลยประกอบขึ้นมาใหม่นะครับ จะเป็นไส้ในมือสองนะครับ ก็จะสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ราคา หกพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ สิบห้า นิ้วทั่วไป สิบห้า นิ้วทั่วไป สี่ ดอกได้เลยนะครับ หรือจะเอาเป็นพวก สิบแปด นิ้วก็ข้างละหนึ่งดอกสบายๆเหมือนกัน นะครับ ถ้าไปขับตู้พวก พี เอส สิบสอง สิบห้า นะครับ ข้างละสองสบาย ตัวนี้ก็อยู่ หกพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมี power อีกสามตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ตัวนี้นะก็จะเป็น กล่องมิเตอร์นะครับ กล่องมิเตอร์ สอง ยู ลึก สิบหก นิ้ว เอาเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวเมื่อกี้เลยนะครับ กล่อง สอง ยู ลึก สิบหก ตัวนี้สเปคก็จะแรงกว่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นิดหน่อยนะครับ ถ้าเอาไปขับเบส สิบแปด นิ้ว ข้างละสองนี่ก็ยังพอไหวนะ ตัวนี้ข้างละสองก็เริ่มได้แล้วนะครับ กำลังดีแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ภายในก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น เอ็น พี อี ซี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เอ็น พี อี ซี หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ภายนอกภายในก็สวยๆเดิมๆดีนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิที่ฝาก็เป็นสนิมมานะครับ เป็นสนิมมาก็จัดการเก็บสีให้นะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกต่างหากอีกคลิปหนึ่งนะครับ เฉพาะ C โดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ละเครื่องเดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะครับ ส่วนตัว หนึ่งพันสองร้อย ถ่ายไปแล้วนะครับ อ๋อ C ตัวนี้นะครับ C หนึ่งพันสองร้อย เอ้ย C หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้นะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่ง นะฮะ ห้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ สี่พันห้าร้อย ส่วนตัวหลังจะเป็น power ตัวเล็กนะครับ power วัตต์น้อย แต่กล่องก็เป็น สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วเหมือนกันนะครับ เป็น Pro Eurotech นะครับ เอ็กซ์ ที ยู สี่ห้าศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ ที ยู สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้ก็อยู่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สภาพเนียนๆเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเสียหายใช้งานได้ครบหมดนะครับ ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะมี เป็นลำโพงนะครับ ลำโพง พี เอ อี สามร้อย นะครับ สามร้อย เอส มีอยู่สี่ดอกนะครับ ก็สภาพเดิมสนิททั้งสี่ดอกเลย ดอกลำโพงนี้จะไม่ส่งนะครับ ถ้าใครสนใจให้มารับเองที่หน้าร้านได้เลยนะครับ เพราะว่าการขนส่งดอกลำโพงนะครับ เสียหายง่าย มันเสีย อ่า มันเสียหายง่ายนะครับ จะให้ดู ขอบนะฮะ เดิมๆเลย ตัวฝาก็ยังไม่มีการเปิดนะครับ แล้วก็ด้านล่างสปง อ่า Voice Spider นะครับ ก็ยังอยู่ อยู่ดีเลย ไม่มีการแกะนะครับ ตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ สิบห้า สามร้อย เอส นะครับ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะมี จะมีก็เป็นตู้นะ อันนี้ก็เป็นตู้เสียงกลาง ตู้เสียงกลาง สิบห้า นิ้วนะครับ เสียงกลาง สิบห้า นิ้วแฝด กล้องไม่ค่อยเห็น เสียงกลาง สิบห้า นิ้วแฝดนะครับ เป็นตู้อย่างนี้เลย ตู้แฝดนะครับ เนื้อใบละสองดอก ด้านข้างก็เป็นโฟเมก้าส้มนะครับ สามด้าน โฟเมก้าเป็นส้มด้าน อันนี้เป็นตู้มือสองนะ ตู้มือสอง ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ใส่ดอก สิบห้า สามร้อย เอส ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นพวกนาโนวาก็มีนะ ดอกนาโนวา ดอกละ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ยังมีอยู่สี่ดอกนะครับ นี่พัน พันซีลไว้ให้นะครับ มีสี่ดอกนะ พวกดอกลำโพงย้ำอีกทีนะครับ ผมไม่ได้ส่งนะ ดอกลำโพง ดอกลำโพงนี้ถ้าเป็นส่ง ส่งขนส่งนี่พังแน่นอนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ของมือสองก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีก มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น rack นะครับ เป็น rack compact ครับ rack compact ขนาดสูง แปด นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้สูงภายในนะ ภายใน แปด นิ้วนะครับ สูง ยี่สิบ เซน ถ้าคิดเป็น U ก็ประมาณ ห้า ยู นะฮะ ก็มีราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับ สองตัวที่เป็นสนิมน้อยๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี มีสนิมบ้างนะครับ แต่ไม่ได้เยอะนะ แล้วก็จะมีแบบตัวนี้นะ ตัวนี้สนิมเยอะ ตัวนี้สนิมหนักหน่อยนะครับ อันนี้ สองพันสี่ร้อย บาท แล้วก็สองตัวบนตัวละ สองพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวสีชมพูนะครับ เป็น อ่า เป็น สาม ยู ครึ่ง เอาไว้ใส่พวก power ห้าจุดสอง นิ้ว ลึก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อันนี้ทั้งสี่ตัวนะ ลึก ยี่สิบสี่ นิ้วหมดเลย ทั้งสี่ตัวนะครับ ตัวบน ห้า เอาไว้ใส่แท่น ห้าจุดสอง นิ้ว ลึก ยี่สิบสี่ นะครับ ใครสนใจอันไหนก็ทักกันมาครับที่แฟนเพจนะครับ แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ